เจ้า เดี๋ยวลองจิ้มผ่อนะเจ้า
เจ้า เก็บยอดกระถินไปกิ๋นกับต๋ำน้ำพริกกบเจ้า
เจ้า เก็บผักกาดไปกับต๋ำกบ เจ้า วันนี้เฮาจะมาต๋ำน้ำพริกกบเจ้า อันนี้ก็จะมีกบเจ้า พริกหนุ่ม ข่า หอมแดง หอมขาว แล้วก็บะเขือหืนเจ้า เอาทุกอย่างนี้มาย่างไฟเจ้า นั้นก็ยังมีนี่เจ้า บะแขว่น แล้วก็เกลือเจ้า ส่วนผักกับเจ้า ผักกับก็จะมีนี่เจ้า หอมป้อม ต้นหอม บะแตง อันนี้ผักหนองเจ้า หรือว่าผักกระถิน แล้วก็ผักกาดน้อย อันนี้ต้นหอมผักชีตี้ซอยแล้ว เฮาจะเอาไว้ใส่โรยหน้าเจ้า
เจ้า พอพริก บะเขือ แล้วก็หอมแดงตี้เฮาจี่ไว้ตะกี้มันสุก เฮาก็เอามาแกะเปลือกเลยเจ้า
เจ้า เฮาแกะหอมแดงหอมขาวหมดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ไปต๋ำน้ำพริกเจ้า เจ้า ต่อไปเฮาจะมาต๋ำน้ำพริกเจ้า อันนี้เป๋นข่าค่ะ เกลือ แล้วก็บะแขว่นเจ้า
ก็ว่าจะใส่บะขว้างก็ได้เจ้า บะขว้างดิบ
พริกหนุ่ม หอมแดง หอมขาว แล้วก็บะเขือเจ้า อันนี้เฮามาย่างเรียบร้อยแล้วเจ้า สุกเรียบร้อยแล้ว ไปเฮาก็ใส่เอากระดูกกบออกเจ้า แต่ถ้าเป๋นแข้งหมออี้นี่ก็ใส่ไปเลย ต๋ำหื้อมันแหลกๆ ใส่ครกไปเลย นี่เอาทอดจิ๊น
กบปิ้งนี่เฮาจะปิ้งหื้อมันแห้มๆ เลยเจ้า หื้อมันสุกๆ เลยเจ้า
ขาอุ้ยเจ้า ยังฮ้อนอยู่เลยเจ้า กระดูกน้อยๆ นี่ก็พอจะต๋ำได้อยู่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ต๋ำรวมกั๋นเจ้า ต๋าน้ำพริกกบลำๆ เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้นหอมผักชี เจ้า เดี๋ยวลองจิ้มผ่อนะเจ้า ลำขนาดเจ้า